สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจันจิราวงศาวเดชกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธมนวันบุญยกกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้เราสองคนขออาสานำทุกๆท่านเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงค่ะ
โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงตั้งอยู่เลขที่ 22 หมู่ที่ 3 ตำบลปักตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงคือนายอัมพรศรีพรหมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 ท่าน มีนักเรียนทั้งสิ้นรวม 113 คนค่ะ
ส่วนคำขวัญโรงเรียนบ้านอ่าวม่วงคือ สุขภาพดี มีคุณธรรมนำการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงคือ สุขภาพดีวิถีพอเพียงค่ะ
จากอัตลักษณ์และคำขวัญของโรงเรียนบ้านอ่าวม่วง โรงเรียนบ้านอ่าวม่วงได้ตั้งเป้าหมายไว้ ให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี จากการสำรวจปัญหาในโรงเรียนบ้านอ่าวม่วง ปัญหาที่พบคือ เด็กนักเรียนมีแนวโน้มสภาวะ น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นทำให้โรงเรียนบ้านอ่าวม่วงได้ใช้กิจกรรม ChOPA and ChiPA Game มาใช้ โดยมีการดำเนินการดังนี้ค่ะ
ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมการ โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงได้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ChOPA and ChiPA Game ให้กับครูนักเรียนและภาคีเครือข่าย จากนั้นจัดตั้ง แกนนำ ChOPA and ChiPA โค้ชให้กับตัวแทนครู นักเรียนผู้ปกครอง รวมถึง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านอ่าวมะม่วง เพื่อดำเนินการและติดตามกิจกรรม ChOPA and ChiPA Game ด้วยค่ะ
ขั้นที่ 2 ในการดำเนินการโรงเรียนบ้านอ่าวม่วงได้ใช้ในกิจกรรม ChOPA and ChiPA Game นักเรียนจะได้เล่นกิจกรรมดังนี้ 1. ในช่วงเช้า นักเรียนจะได้ออกกำลังกาย 15-20 นาที 2. ในวิชาพละศึกษา นักเรียนจะได้อบอุ่นร่างกายก่อนเข้าเรียน 3. ในวิชาชุมนุม นักเรียนจะได้เลือกเล่นตามอัธยาศัย เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล เป็นต้น 4. ในช่วงเย็นนักเรียนที่อ้วนจะได้มีการเล่นกิจกรรมเก้าอี้ขยี้พุงค่ะ 3. ผลการดำเนินงานตามพวกเราไปชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายจรูญทองสนิทเป็นตัวแทนครูโรงเรียนบ้านหนามมะม่วงนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการ ChOPA and ChiPA Game นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าได้เล็งเห็นถึง การรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กและนักเรียนและบุคลากรของ โรงเรียนนะครับกับผมก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับน้ำหนักของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 73 กิโลนะครับ เวลาทำงานหรือว่าเวลา เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยจะช้ามากนะครับ แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ น้ำหนักของผมเนี่ยลดเหลือ 70 โลนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการเดินการ นั่งนะครับ ก็เคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ ถือว่าโครงการนี้ตอบสนองได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อ ณัฐวุฒิ สะอาด กับผมได้ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากการที่ผมได้เข้าร่วมโครงการ ChOPA and ChiPA Game ผมได้ออกกำลังกายโดยใช้ท่าจิงโจ้ท้าฝัน ออกกำลังกายในตอนเช้า และ ในช่วงเย็นผมใช้รูปแบบการออกกำลังกายเก้าอี้ขยี้พุง ในการลดความอ้วน ก่อนที่ผมจะได้เข้าร่วมโครงการนี้ กับผมน้ำหนัก 68 กิโลกรัม ส่วนสูง 159 เซนติเมตร หลังผมได้เข้าร่วมโครงการนี้ น้ำหนักลดลงเหลือ 64 กิโลกรัม และส่วนสูงเพิ่มขึ้นเป็น 161 เซนติเมตร ผมครับ
โรงเรียนเนี่ยค่ะ ให้เด็กมีการออกกำลังกายอย่างนี้ดีมากเลย เพราะอย่างน้อยๆเด็กได้ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง บางทีบางครั้งอยู่บ้านเด็กก็ไม่ได้ออกกำลังกาย พอมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูจัดกิจกรรมนี้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะผู้ปกครอง สนับสนุนนะคะ แล้วก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะเด็กทุกคนเนี่ยค่ะต้องมีกิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนได้มีภูมิต้านทานโรคนะคะ ขอชมเชยทางโรงเรียนที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ